อยู่ด้วยอะไร
อาจจะมีกำแพงเรื่องภาษานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าเราด้วยความที่เรามีทีม
อืมอืม
BeOnCloud คอย support เรื่องการที่แบบ
อืม
ครับ
ชนเรื่องภาษาอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบคุยกันค่อนข้างง่ายขึ้น
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับ คือด้วยความที่ว่าอย่างที่พี่เจฟบอกเรื่องของภาษา
อืม
คือช่วงนี้ก็พยายามหาเรียนอยู่ครับเรียน
ภาษาเกาหลีเหรอคะ
ใช่ใช่ครับ
เหรอเริ่มได้สักนิดสักหน่อยยัง
แต่แต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้ แต่ว่าอ่านออก แต่ว่ายังพูดไม่ได้ครับ
ยังพูดไม่ได้
พูดได้บางคำ
อืม
แบบซารังเฮโย
ก็จริงๆตื่นเต้นมากเนาะเพราะว่ามันก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกที่เราได้เป็นนักแสดงนำแบบนำ
แน่นอน
อืม
เลย แล้วก็บทค่อนข้างแปลก
อืม
ด้วยอะไรเงี้ยด้วยความที่ผมอ่านมาแล้วเรารู้สึกว่าเออพอเรื่องมันน่าสนใจมาก มันไม่เคยเห็นพอเรื่องแบบนี้มาก่อน แล้วด้วยด้วยได้เล่นเป็นมนุษย์ต่างดาวด้วยเราก็ยังนึกไม่ออกว่าเออผมพอไปเล่นแล้วหน้าตาผมจะเป็นยังไงหรือมันจะออกมาแบบแบบไหนอะไรเงี้ยเออก็ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามเหมือนที่ผมรอติดตามเหมือนกัน
อืม เออ เออ อืม อืมจริงเริ่มได้คุยยังคะว่าแบบการเป็นมนุษย์ต่างดาวมันต้องแบบขนาดไหน
คือจริงๆผมก็คล้ายๆอยู่แล้วไง
อาจจะแบบอืม
มันก็จะอาจจะไม่ได้ยากมากยังไงเอ่ย
<laughs>
ยังไงเอ่ย ไม่ไม่คืออ่ามันอาจจะมีความแปลกอะไรบางอย่าง
อ่า
เออ
ที่ที่มนุษย์ทั่วไปมองว่าเป็นเรื่องปกติแต่เขาอาจจะแบบมีเขาเรียกอะไรรสนิยมที่มันต่างออกไปอะไรอย่างเงี้ยเออผมก็ต้อง
เออ อืมอาจจะไม่เหมือนคนปกติ
ใช่อาจจะไม่เหมือนกัน
เขามีอะไรบ้างที่ไม่เหมือนปกติบาร์โค้ด
เอ่อ
อย่านะอย่านะ
ความความเท่นี่
เออ
ไม่เหมือนคนปกติ
เขาเป็นพระเจ้า
ครับ
พระเจ้าเจฟ
ใช่เลย
ก็เลยเป็นไม่ปกติอันนี้
อันนี้ไม่ปกติ
เออเอออ่ะเออกับบางคนเองตื่นเต้นไหม
ฮะ เราจริงๆเราก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งครับผมอยู่ในร้านขนมปัง
อืม เออ
ขายขนมปังแล้วก็ไม่แล้วก็แบบถ้าถ้าผมไปถ่ายผมน่าจะน้ำหนักขึ้นแน่เลย
เออ เออ
ผมคงกินไปเยอะแน่เลยพี่เจฟเจฟทำไงดี
เออเออเออ ครับ
อืม
ครับครับครับ
ใช่ใช่ใช่ครับ
อืมอืม
เป็นเกี่ยวกับเบเกอรี่
อืมอืม
ครับผมมันจะเป็นเรื่องของเกี่ยวกับการแบบรสชาติอะไรแบบประมาณนี้ครับ
อืมอืมอืมจริงมันจะยากไหมกับการแบบไปทำงานร่วมกับต่างประเทศด้วยเพราะเราก็แบบอ่ะยังเด็กอยู่เลยยังเรียนอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะมีกำแพงเรื่องภาษานิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็แต่ว่าเราด้วยความที่เรามีทีม
อืมอืม
BeOnCloud คอย support เรื่องการที่แบบ
อืม
ครับ
ชนเรื่องภาษาอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างที่จะแบบคุยกันค่อนข้างง่ายขึ้น
อืม
ตื่นเต้นตื่นเต้นครับคือด้วยความที่ว่าอย่างที่พี่เจฟบอกเรื่องของภาษา
อืม
อืม
คือช่วงนี้ก็ พยายามหาเรียนอยู่ครับเรียน
ภาษาเกาหลีอะคะ
เราเรียนเกาหลีเลย
ใช่ใช่ครับ
เหรอเริ่มได้
เพื่อเพื่อเรื่องนี้
แต่แต่ว่าแต่ว่ายังไม่ได้
สักนิดสักหน่อยยัง
แต่ว่าอ่านออก
ยังเรียนไม่ได้
แต่ว่ายังพูดไม่ได้ครับ
ยังพูดไม่ได้
พูดได้บางคำ
อืม
แบบ
พอพอฟังรู้เรื่องไหม
ซารังเฮโย
อ๋อ
เฮ้
อ่า <laughs>
อันนี้
ย
อะไร
เฮ้ย
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแล้วในเรื่องแล้วในเรื่องอ่ะมีต้องพูดไหมต้องพูดเป็นภาษาเกาหลีด้วยไหม
คิดเอ่อตอนนี้ยังยังบอกไม่ได้ว่ามีหรือไม่มีแต่ว่าคือโดยปกติมันก็ควรจะมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวรอติดตามดีกว่าว่ามี
อืมอืม อืมอืม
ครับ
หรือไม่มีครับ
อันนี้คือ plan คือถ่ายฉายฉายฉายที่ไทยเป็นหลักปะหรือว่าไปที่นู่น
เอ่อจะมีทั้งทั้งที่นู่นแล้วก็ที่นี่แต่ว่าที่นี่จะเป็นเอ่อ
เหรอ
BeOnCloud ครับผม
อ๋อ
เป็นเป็นคนจัดการอย่างที่พี่กร
ครับ
ก็คือถือว่ามันเป็นการ
ณ์พูดเมื่อกี้
go inter เลยเนาะซีรีส์เรื่องเนี้ยถูกปะ
ก็ถือว่าเป็นการร่วมงานครั้งแรกกับในต่างประเทศของของเราครับผม
อืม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 
ครับผม
อ่ะอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดหนูเรียนเข้าเข้ามหาลัยได้
อืม
อุ๊ย
กรี๊ดเลยกรี๊ดในเห็นไหมเห็นคลิปไหม
กรีดลั่น
เห็นแล้วครับผม
อืมยังไงดีคะ
ปิดเสียงเลย
ตอนนั้น <laughs> เอาเฮ้ย
ไม่ไหวเสียงดังมาก
พี่เจ ฟ อุ๊ยเพื่อนน่ารักมากๆแบบตอนนั้นแบบงงเลยคือ
เออยังไง อืม
คือมันจะมีอยู่สองรอบรอบแรกที่เขาประกาศว่าติดสัมภาษณ์ใช่ไหมครับผมก็ประผมก็เฮลั่นห้องแต่ว่าคลิปนั้นผมไม่ได้ลง
อืม อืม
อืม
อ่าเพื่อนๆเขาก็ดีใจเหมือนคลิปนี้เลยแบบว่าไม่รู้ว่าทำไมเพื่อนๆ
อืมอืม
support ผมกันจัง
เออ
คือเพื่อนๆเพื่อนๆน่า
อ้าวเราเราเป็นคนไม่
ถือว่าเราเป็นกำลังใจ
รักมาก
ดีเหรอ
ก็
เป็นกำลังใจ
เออ
กรี๊ดเหรอ
<laughs> ไม่คือปกติ
ให้เราไง
หรือไง
คือผมจะเป็นคนที่แบบว่าเงียบๆในห้องอะไรเงี้ย
อืมอืม
อืม
คือวันนั้นอะปีใหม่มาผมก็ประกาศใส่ไมค์เลย
เหรอ
ครูส่งไมค์ให้ผมผมก็บอกรักทุกคนนะรักเพื่อนทุกคนนะ
เออ
ครับ
เออ
แล้วเกี่ยวอะไรกับเรื่องที่เราเราเข้ามหา
ประกาศการเรียนไหมที่ติดที่ติด
เอาก็ที่
ลัยได้
มันก็จะ
ไม่
ฮะ
ก็ที่เขาเฮให้ผม
ก็
อ๋
ไงครับ
คือมันมันเกิดจาก
มันมีความหมายต่อผมมัน
อ
เกิดจากการที่เรารักเขาแล้วเขาก็รักเรา
อ๋อเจ๊แปร เจ๊แปร
อ๋อคุณ
ครับผม
เจ๊แปร
มาบอกย้อนหลังคือคนกรี๊ดกันไปก่อนแล้วแต่ปีใหม่มาแล้วคุณค่อยมาบอกเขาว่ารัก
ครับ อืม
ครับ
เขาทำไมไม่บอกแต่วันนั้น
เออ
<laughs> บางคนทำไมไม่บอกแต่วันนั้น
เหรอครับ
บางทีคำว่ารักมันก็พูดยากเนาะ
แล้ว อ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ใช่มันพูดยากจริงๆแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่ด้วยครับที่
เออ
อืม
สนับสนุนผม
อืม
หรือแบบว่าทาง Be On Cloud ที่แบบว่า
อืม
คอยจัดสรรตารางเวลาไม่ให้มันชนกับตารางเรียนเพื่อให้ผมแบบอืมทุ่มเทกับได้ทั้งสองอย่าง
เออ อ่า
ครับผม
เออจริงๆมันจะยากไหมคะเพราะว่าอ่ะเพิ่งเข้าปีหนึ่งด้วยมันอาจจะต้องไปเต็มที่เรื่องการเรียนนิดนึงแล้วเราก็ต้องมาถ่ายซีรีส์ด้วยทำโปรเจกต์ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับจริงๆช่วงถ่ายมันจะเป็นช่วงที่ยังไม่ได้เรียนครับเป็นช่วงแบบปิดปิดอยู่ปิดเทอม
อืมอืมอืม
พอดีมาก
ครับ พอดี
อืมพี่เจฟให้กำลังใจไงบ้างเพราะเราก็ผ่านมาแล้วช่วงเวลาเหล่านั้น็
จริงๆก ให้กำลังใจไงบ้างน่าจะเป็นคอยฟังเขาแหละเพราะว่าเขาน่าจะแบบมีเรื่องที่มันค่อนข้างเยอะมาก
อืม อืม
คือผมก็ยังคิดไม่ออกนะว่าการทำงานและเรียนไปด้วยหนักขนาดเนี้ยมันทำได้ยังไงแต่น้องก็ทำได้แล้วก็ทำได้ดีด้วยอะไรเงี้ย
อืม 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 อ
อุ้ย
เออื
ม
เออ
โอ
เรียกว่าโล่ง
โอ้
โอ
อะไรก็เขาเป็นไร
โอแปลว่าอืมพี่เจฟขอบคุณนะครับ
เออ
อ๋อ
นี่
เออใช่ใช่
มันเป็นคำศัพท์ใหม
เป็นภาษาภาษาเอเลี่ยน
ใช่มัน่มันยาวกว่ามันยาวคำว่าโอ้เหมือน
อืม
อืม
กัน
เออ
อืม
อ๋อ
เรา
เป็นภาษาเอเลี่ยน
เออ
เราเราคือโล่งใจไหมหรือว่าหรือว่าหนักใจที่จะแบบว่าต้องก้าวเข้าไปแบบชีวิตมหาลัยแล้วก็ต้องทำงานไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้โล่งโล่งใจเรื่องหนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรียนให้จบสวนกุหลาบครับ
อืม เอออ้าวตอนนี้ยัง
ตอนนี้
อ่ะยังเหรอตอนนี้ยังเหรอ
ไม่จบเหรอ
ยังเรียนไม่จบครับเหลืออีกสามสิบวันจะสอบ ปลายภาคแล้ว
หนูทำได้อยู่แล้ว
ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผม นะครับ
เออ แล้วเดี๋ยวหนูจะประกาศผ่านมาอีกหนึ่งรอบ
ว่ารักทุกคน
ว่าติดศูนย์ <laughs>
เฮ้ย
ไม่ใช่รักทุกคน
เอาใหม่ รักทุกคน
รักทุกคนเหมือนเดิมเออ
รักทุกคนผมสอบผ่านแล้วนะเย่
เออ ซ้อมไว้ก่อนเลย
เออ
ผมเรียนจบแล้วนะ
ซ้อมไว้ก่อน
เออ
เออ